สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายพลวาเลรี ซาลัสนีผู้บัญชาการกองทัพยูเครนออกมาเตือนนะครับผ่านบทความที่เขียนร่วมกับทางด้านมิโคลายบาบรอสกี้สมาชิกสภานิติบัญญัติและตีพิมพ์โดยสำนักข่าวทางการ ยูเครนฟอร์มว่ามีความเสี่ยงที่รัสเซียนั้นจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีในสงครามยูเครนซึ่งจะเพิ่มอันตรายจากความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ในวงจำกัดของมหาอำนาจอื่นๆ ภายใต้สถานการณ์จำเพาะปรากฏภัยคุกคามโดยตรงว่ากองทัพรัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้านยุทธวิธี และอีกยังเป็นไปได้เนี่ยครับว่าไม่ได้ที่จะจำกัดความเป็นไปได้ที่มหาอำนาจของโลกอาจเข้ามาพัวพันโดยตรงในความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ในวงจำกัดซึ่งโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นส่อแววมาแล้ว นายพลซาลัสนียังเสนอให้ยูเครนเพิ่มศักยภาพทางทหารให้เทียบเท่ารัสเซียเพื่อพลิกสถานการณ์สงครามที่อาจยืดเยื้อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ยูเครนได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธพิสัยไกลจากสหรัฐอเมริกาภายใต้เงื่อนไขที่ว่าจะต้องใช้เพื่อป้องกันตนเองและไม่โจมตีเป้าหมายซึ่งอยู่ภายในประเทศรัสเซีย ในบทความดังกล่าวเนี่ยครับนายพลซาลัสนีได้ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกว่าเป็นผู้โจมตีฐานทัพอากาศซากีของรัสเซียในไครเมียด้วยจรวดจู่โจมเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนทำให้เครื่องบินขับไล่ของรัสเซียเสียหายจำนวน สิบ ลำหลังจากที่ทางการยูเครนปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุโจมตีดังกล่าวมาโดยตลอดนะครับ ในขณะที่ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐออกมาประกาศนะครับว่าสหรัฐนั้นได้อนุมัติเงินช่วยเหลือและเงินกู้จำนวน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทแก่ยูเครนและประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปเพื่อซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากทางด้านสหรัฐ เจ้าหน้าที่ในกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยนะครับว่าแอนโทนีบลิงเคนแจ้งต่อรัฐสภาว่าความช่วยเหลือใหม่ดังกล่าวจะสนับสนุนความมั่นคงของยูเครนและประเทศเพื่อนบ้านอีก สิบแปด ประเทศรวมถึงพันธมิตรส่วนใหญ่ของสหรัฐในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ตลอดจนพันธมิตรอื่นๆในภูมิภาคซึ่งเผชิญกับความเสี่ยงอย่างยิ่งต่อการถูกรัสเซียนั้นเนี่ยรุกรานในอนาคต ด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็บอกนะครับว่า เรื่องของพลเอกเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้เข้าร่วมในการประชุมที่ยูเครน Defense Contact Group นะครับรวมกับทางด้านลอยออสตินก็กล่าวในที่ประชุมนะครับว่าโครงการช่วยเหลือทางการเงินแก่กองทัพต่างชาติอันใหม่นี้จะเพิ่มงบประมาณอีก หกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่การช่วยเหลือโดยตรงล่าสุดให้กับยูเครนเพื่อสนับสนุนด้านอาวุธหนักลูกกระสุนแล้วก็รถหุ้มเกราะในสงครามที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญ ทั้งนี้สหรัฐได้อนุมัติเงินกู้และเงินช่วยเหลือจำนวน สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ยูเครนและประเทศรอบข้างไปแล้วในปีงบประมาณที่สิ้นสุดลงเมื่อเดือนมิถุนายนนี้และนี่ก็เป็นงบประมาณอีกก้อนหนึ่งนะครับที่สหรัฐนั้นได้อนุมัติในการช่วยเหลือยูเครนอีกครั้งหนึ่งครับ